เป็นอีกหนึ่งสาวนะคะที่ทำอินสตาแกรมลุกเป็นไฟได้อยู่ตลอดละค่ะสำหรับดาราสาวคนนี้ ยิปซี คีรตินะคะ ที่มักจะโพสต์รูปสุดเซ็กซี่ให้แฟนคลับ ได้ติดตามกันอยู่ตลอดนะคะ บอกเลยว่าแม้จะโพสต์บ่อย แต่ความแซ่บไม่เคยแผ่วเลย แล้วก็มีช็อตว้าวให้ได้ตาลุกวาวกันอยู่ตลอดนะคะ และล่าสุดนะคะยิปซีค่ะ ก็ทำให้หนุ่มๆหัวใจอ่อนระทวยกันอีกแล้ว กับภาพของเจ้าตัวในชุดบิกินี่ลายเสือดาวตัวจิ๋ว อวดผิวสีแทนเนียนสวย กล้ามหน้าท้องแบนเรียบ หุ่นสวยแบบไร้ที่ตินะคะ แถมยังถ่ายรูปมุมกล้องเสยโชว์รูปร่างให้เห็นกันแบบเต็มๆ บอกเลยว่าหุ่นไม่ดีจริง ถ่ายไม่รอดนะจ๊ะแบบเนี้ย โดยเฉพาะสายตาที่จิกกล้องชวนให้หลงไหลแบบเนี้ย เห็นแล้วต้องยอมตกเป็นทาสให้แม่เสือสาวเลยจริงๆเลยจ้า